โอ้โหพี่น้องนะดูกล้วยไม้ที่น้าเล็กปลูกไว้ เกาะกับต้นจิกนะเป็นปลูกไว้ในสวนของโรงพยาบาลเนี่ย โอ้ยปีนี้ออกดอกเยอะมาก ดูฮะ หลายช่อจริงๆเลย เนี่ย แทงช่อออกมาเพียบเลยฮะ นี่แหละกล้วยไม้ผูกเกาะในธรรมชาติฮะ
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้น้าเล็กพามาดู กล้วยไม้ที่น้าเล็กผูกเกาะไว้กับ ต้นไม้ในสวนของโรงพยาบาลนะ ก็ผูกเกาะไว้หลายปีแล้วแหละก็ออกดอกให้ชมตลอดนะ ใครที่ติดตาม ดูน้าเล็ก นะก็จะเห็นว่า ช่อนี้ นะ ก็ออกดอกให้ชมทุกปีเลย นี่ปีนี้ เริ่มแทงช่อออกมาแล้วเนี่ยโอ้โหเยอะมากๆเลย ดกด้วยดกพลูเลย นะเดี๋ยวนับเล่นๆดู 1 2 3 4 5 6 7 8เนี่ย เห็นแค่นี้8ช่อเลยนะเนี่ย โอ้โหไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา เดี๋ยวรอลุ้นกันนะอีกไม่นานก็จะได้เห็นดอกสวยๆนะอันนี้เป็นกุหลาบกระเป๋าปิดนะเป็น กล้วยไม้ที่ถือว่ามีดอกหอมคล้ายกลิ่นกุหลาบ แล้วก็ดอกสวยนะ ตระกูลกุหลาบกระเป๋าปิดกระเป๋าเปิดนะก็จะมี2แบบก็คือกระเป๋าปิดกับกระเป๋าเปิด ตัวนี้เป็นกระเป๋าปิดนะ เดี๋ยว รอชมกันนะอีกไม่นานอีกไม่นานนะ ก็จะได้เห็นดอกกันแล้วนะ อีกประมาณสัก2 สัปดาห์เนี่ยเดี๋ยวน้าเล็กจะมาถ่ายให้ชมนะ พอดีแวะมาดู มาเห็นมันเหี่ยวๆนะ ช่วงนี้มันแล้งนะ ใบเหี่ยวนี่คือเขาจะพยายาม เซฟตัวเองนะไม่ให้ ว่าเขาคายน้ำไปเยอะว่างั้นเถอะนะ เนี่ยพยายามดูแลตัวเองให้ คายน้ำให้น้อยที่สุดนี่ น่าสงสารฮะเขาก็กลัวตายนะเพราะว่ามันแล้ง เขาก็เลยต้องออกดอกฮะเพื่อความอยู่รอด ออกดอกเพื่อขยายพันธุ์ต่อนะนี่แหละ สัญชาตญาณของกล้วยไม้ล่ะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้แล้วเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้น้าเล็กพามาดูกล้วยไม้ที่น้าเล็กผูกเกาะไว้กับ ต้นไม้ในสวนของโรงพยาบาลนะ ก็ผูกเกาะไว้หลายปีแล้วแหละ ก็ออกดอกให้ชมตลอดนะ ใครที่ติดตาม ดูน้าเล็ก นะก็จะเห็นว่า ช่อนี้ นะ ก็ออกดอกให้ชมทุกปีเลย นี่ปีนี้ เริ่มแทงช่อออกมาแล้วเนี่ยโอ้โหเยอะมากๆเลย ดกด้วยดกพลูเลย นะเดี๋ยวนับเล่นๆดู 1 2 3 4 5 6 7 8เนี่ย เห็นแค่นี้8ช่อเลยนะเนี่ย โอ้โหไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา เดี๋ยวรอลุ้นกันนะอีกไม่นานก็จะได้เห็นดอกสวยๆนะอันนี้เป็นกุหลาบกระเป๋าปิดนะเป็น กล้วยไม้ที่ถือว่ามีดอกหอมคล้ายกลิ่นกุหลาบ แล้วก็ดอกสวยนะ ตระกูลกุหลาบกระเป๋าปิดกระเป๋าเปิดนะก็จะมี2แบบก็คือกระเป๋าปิดกับกระเป๋าเปิด ตัวนี้เป็นกระเป๋าปิดนะ เดี๋ยว รอชมกันนะอีกไม่นานอีกไม่นานนะ ก็จะได้เห็นดอกกันแล้วนะ อีกประมาณสัก2 สัปดาห์เนี่ยเดี๋ยวน้าเล็กจะมาถ่ายให้ชมนะ พอดีแวะมาดู มาเห็นมันเหี่ยวๆนะ ช่วงนี้มันแล้งนะ ใบเหี่ยวนี่คือเขาจะพยายาม เซฟตัวเองนะไม่ให้ ว่าเขาคายน้ำไปเยอะว่างั้นเถอะนะ เนี่ยพยายามดูแลตัวเองให้ คายน้ำให้น้อยที่สุดนี่ น่าสงสารฮะเขาก็กลัวตายนะเพราะว่ามันแล้ง เขาก็เลยต้องออกดอกฮะเพื่อความอยู่รอด ออกดอกเพื่อขยายพันธุ์ต่อนะนี่แหละ สัญชาตญาณของกล้วยไม้ล่ะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้แล้วเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ